แชร์ประสบการณ์การเป็นเภสัชร้านยาเชนสโตร์ครับว่ามีข้อดีข้อเสียยังไง ลักษณะงานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เหมาะกับใคร จากคนที่ทำงานร้านยาเชนมา 11 ปีครับ ก็ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ สวัสดีครับ ผมกวินเป็นเภสัชกรที่ทำงานกะบ่ายทุกวันเลยครับ อดีตเนี่ยเคยเป็นผู้จัดการร้านยาเชนสโตร์เนาะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยทำงานร้านยาเชนนี่แหละครับแต่เป็นตำแหน่งเภสัชธรรมดา ก็สำหรับร้านยาเชนที่ทุกคนนึกถึงแล้วก็รู้จักกันดีนะครับอย่างเช่น Boots Watsons Pure Fascino ใช่ไหมครับ ปัจจุบันก็มีอีกหลากหลายสาขาหลากหลายเชนมากเลยนะครับที่เปิดขึ้นมา อย่างเช่น Extra Plus Top Care อุ้ยหลาย ๆ ที่ครับช่วงนี้เปิดกันเยอะเลยเปิดหลายสาขากันเลยทีเดียวครับสำหรับข้อดีข้อเสียของร้านยาเชนนะครับมาดูข้อดีกันก่อนข้อ 1 เลยคือ แน่นอนครับว่ามีระบบระเบียบที่ชัดเจนเนาะเขามี SOP ในการทำงานอย่างเป็นระบบ มีฝ่ายบุคคลดูแล มีแผนกต่างๆ ดูแลนะครับ 2 คือมีสวัสดิการและก็ความมั่นคงครับ มีเงินเดือนประจำ มีรางวัลจากยอดขาย วันหยุดประจำสัปดาห์ ซึ่งวันหยุดในแต่ละที่แต่ละเชนเนี่ยก็จะให้ไม่เหมือนกันนะครับ 3 เลยคือมีโอกาสเติบโตทางสายอาชีพดีเนาะ เนื่องจากว่ามีหลายสาขาแล้วก็มีโอกาสขยายธุรกิจเปิดเพิ่มได้อีก จากเภสัชทั่วไปเนี่ยก็สามารถเติบโตเป็นผู้จัดการสาขาได้ ซึ่งก็คือ Store Manager นั่นเองครับ ส่วนข้อเสียเลยก็คือ 1 มีอิสระน้อยครับ ต้องทำตามนโยบายของบริษัท แล้วก็ข้อ 2 คือมีระบบเวรเนาะ มีระบบกะงาน เข้างานเป็นกะ อาจจะไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่นัก ถ้าเกิดว่าเราลาเนี่ยอาจจะกระทบกับคนอื่นๆในร้านได้เหมือนกัน ก็อาจจะทำงานได้ลำบากมากขึ้น ข้อ 3 คือทำหลายหน้าที่เลยครับ อย่างเช่นเป็นแคชเชียร์ เป็นพนักงานจัดเรียงสินค้า ต้องทำยอดขายให้ได้ตามเป้าที่บริษัทวางไว้ แล้วก็ไหนจะงานเภสัชประจำวันอีกนะครับ อย่างเช่นให้คำปรึกษาลูกค้า เนี่ยก็ต้องบอกว่าทำงานหลายหน้าที่จริง ๆ ครับ ทีนี้มาเจาะลึกถึงหน้าที่กันบ้างดีกว่าครับว่าการเป็นเภสัชร้านยาเชนสโตร์เนี่ยเขามีหน้าที่อะไรบ้าง คือหน้าที่หลักๆของเราเลยก็คืองานเภสัชนี่แหละครับ คือให้คำปรึกษาด้านยา แล้วก็สุขภาพต่างๆ กับลูกค้า ถ้าเป็นสาขาเปิดใหม่อ่ะเราอาจจะต้องลำบากหน่อย คือจะต้องรับผิดชอบในการขออนุญาตเปิดร้านยาใหม่ ซึ่งต้องทำเอกสารจัดเตรียมสถานที่ต่างๆ ในการขออนุญาตเนาะกับสสจ ซึ่งตรงนี้ก็จะวุ่นๆหน่อยครับ หรืออาจจะต้องมีการทำเรื่องร้านยาคุณภาพเนาะ เพราะตอนนี้หลาย ๆ เชนเขาก็แข่งขันกันเรื่องร้านยาคุณภาพมาก ๆ เลยอะเพราะว่าถ้าเป็นร้านยาคุณภาพเนี่ยเราก็จะสามารถทำโปรเจกต์ต่าง ๆ ร่วมกับสปสช ในอนาคตได้ นี่ก็คืองานในส่วนของเภสัชนะครับ แต่มันจะมีงานอื่น ๆ อีกที่เราอ่ะจะต้องเจอจริง ๆ นะ อย่างเช่น เราอาจจะต้องยืนเป็นแคชเชียร์คิดเงินทั้งวัน คือบางเชนเขาจะให้เภสัชมีหน้าที่คิดเงินลูกค้าด้วย แล้วก็ต้องเติมสินค้าหลาย ๆ อย่างที่ไม่ใช่ยาเนาะ หรือบางครั้งเราต้องจัดเรียงสินค้าตามโปรโมชั่น รวมถึงการทำยอดขายให้ได้ตามเป้าที่บริษัทวางไว้ ซึ่งการเชียร์ขายสินค้าเนี่ยอาจจะมีการเชียร์ขายสินค้า own brand บ้างเนาะหรือว่าสินค้าของ chain นั้นๆเอง สิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นสิ่งปกติที่เราต้องเจอนะครับในการทำงานร้านยา chain ซึ่งเภสัช First Jobber อาจจะสับสนได้นะว่าเอ๊ะหน้าที่ของเราคือเภสัชหรือว่า PC เชียร์สินค้า จริงๆแล้วตรงเนี้ยพอเราทำงานไปเรื่อยๆเราก็จะพอเข้าใจครับแล้วก็อยู่เป็นมากขึ้นเนาะเราจะสามารถ balance ในส่วนของธุรกิจแล้วก็วิชาชีพได้เองครับโดยที่ยังคงความเป็นเภสัชไว้อยู่ ทีนี้ในแง่ของ career path นะครับหรือว่าโอกาสเติบโตทางสายงานเนี่ยแน่นอนครับว่ามีโอกาสเติบโตทางสายงานสูงมากครับเพราะว่าร้านยา chain store เนี่ยมีโอกาสที่จะขยายสาขาเนาะหรือว่าอาจจะมีคนเข้าคนออก ซึ่งเราก็มีโอกาสเติบโตเป็นผู้จัดการร้านได้ครับตอนนั้นผมเป็นเภสัชอยู่ประมาณ 5 ปีครับก็มีโอกาสเติบโตเป็นผู้จัดการร้านยา ต้องบอกว่าได้อะไรเยอะมากๆครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิตอีกอย่างหนึ่งเลยครับ พูดมายาวเลยครับ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังสั้นๆนะว่างานร้านยา chain อ่ะเหมาะกับใครหนึ่งก็คือเหมาะกับคนที่ชอบงานบริหารจัดการครับ ผมมองว่างานร้านยา chain อ่ะมันเปรียบเสมือนโรงเรียนสอนธุรกิจเนาะวันใดวันหนึ่งถ้าต้องเปิดร้านยาเองอ่ะเราก็สามารถเอาประสบการณ์ตรงนี้มาใช้ได้เต็มที่ ข้อ 2 เลยก็คือเหมาะกับคนที่ชอบงานบริการครับ เพราะเราต้องบริการลูกค้าเนาะเราก็เจอลูกค้าเนี่ยหลากหลายประเภทมากๆ เราก็จะเรียนรู้วิธีการรับมือกับลูกค้าในแต่ละแบบที่ไม่เหมือนกัน และที่สำคัญก็คือนอกจากยาเราก็ได้เรียนรู้พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ไม่ใช่ยา เช่นอาหารเสริม วิตามิน แล้วก็พวกเวชสำอาง แล้วก็สกินแคร์ต่างๆครับข้อ 3 เลยเหมาะกับคนที่ชอบการเติบโตในหน้าที่การงานครับ ถ้าใครอยากมีประสบการณ์การเป็นหัวหน้าเนี่ยก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะคลิปต่อๆไปเนี่ยผมก็จะมาแชร์แบบเจาะลึกมากขึ้นทั้งในแง่ของมุมมองเภสัชมุมมองผู้จัดการร้านนะครับ หรือว่าเรื่องราวสุขภาพต่างๆ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ